เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันนะครับ มาในข่าวแรกก็เป็นผู้จัดหนุ่มสุดหล่อมาดเซอร์ของเรานี่คุณ Ananda เอเวอริงแฮมนั่นเองนะครับ หลังจากที่ Full House ซีรีส์ของเวอร์ชันภาษาไทยเนี่ยประสบความสำเร็จมากนะครับ เจ้าตัวเนี่ยผุดโปรเจกต์ที่จะ go inter ต่อแล้วด้วยนะครับ เป็นโปรดิวเซอร์ให้กับซีรีส์ Full House วุ่นนักรักเต็มบ้านจนโด่งดังไปในหลายประเทศนะครับ ล่าสุดหนุ่ม Ananda เอเวอริงแฮมก็เผยโปรเจกต์ต่อไปก่อนที่จะมีซีรีส์เอเชียเรื่องใหม่นะครับเขาอยากจะลองทำเป็นซีรีส์ที่มีความเป็นอินเตอร์เหมือนทางฮอลลีวูดดูบ้าง แต่ตอนนี้อยู่ในการของเขียนบทครับ ซึ่งบางส่วนก็ทำไปแล้วด้วยนะครับ
จะมีเรื่องหนึ่งที่ connection ระหว่างเรื่องหน้าที่ผมวางไว้ให้กับไมค์กับออมอีกรอบหนึ่งซึ่งไอ้เรื่องนี้ พยายามจะเปิดกล้องภายใน3-4 เดือนข้างหน้าเนี่ยฮะกับทุกเรื่องผมพยายามจะ push คนดูนิดหน่อยให้เจออะไรใหม่ๆบ้างคราวนี้คือผมอยากจะ ทำ format ซีรีส์ฝรั่ง คือไอ้พวกรีเมคของเกาหลีของญี่ปุ่นไต้หวันอะไรเงี้ยก็ยังทำอยู่แต่ว่า อันนี้พยายามจะให้มันเป็นรูปแบบเหมือนของฮอลลีวูดหน่อยๆของอเมริกาหน่อย ก็คือจะมีวางซีซั่น2ไว้ตั้งแต่ซีซั่นแรกครับตอนนี้บทเขียนอยู่ถึงประมาณตอนที่ 7 ที่ 8 ครับ แล้วก็เหลืออีก 10 กว่าตอน
มีชื่อเรื่องอะไรหรือยังคะ
วางไว้เป็นตุ๊กตาว่า โสดเสมอ เดี๋ยวผมจะมีทางออฟฟิศผมคงมีงานแถลงข่าวที่จะ แถลงข่าวให้เห็น line up ของปีหน้าไปเลยว่า มีเรื่องนี้คือผมกะว่าจะแถลงทีเดียว 3 เรื่องเลยก็
และอีกหนึ่งข่าวดีของเจ้าตัวก็คือทางประเทศสิงคโปร์ค่ะ ก็เตรียมซื้อลิขสิทธิ์ซีรีส์รักนี้ชั่วนิจนิรันดร์เวอร์ชันภาษาไทยไปฉายแล้วด้วยล่ะค่ะ ยอดเยี่ยมทั้งงานเบื้องหน้าและงานเบื้องหลังเลยนะคะยังไงก็รอติดตามผลงานของพี่ Ananda ด้วยค่ะ